สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาตอมบอสนะครับ ตอมบอส 2.0 นะฮะตรงหน้าเป็นงานชุบ RG RG ยอ40 มิลน้องแป้ง นะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกที่เปิดออกมาแล้วไม่เจอ defect นะฮะ เปิดงานกับโรงงานที่เขา มีเครื่องมือที่มีความพร้อมมากหม้อมีความทันสมัยสูงสุดระบบการล้างชัดเจน มีเครื่องพร้อมทำแบบ เต็มระบบอุตสาหกรรม นะแต่ก็เจอปัญหา defect เจอปัญหา defect แบบไหนเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่เป็นตัวแรกใน4ชุดนะเปิดมา4ชุดเนี่ย เปิดมา4ชุด3ชุดแรกเจอ defect หมดเลยก่อนปีใหม่ผมเซ็งผมไม่เปิดเลย นะมันมีทั้งหมด10กว่าชุดนะชุดนี้ประเดิมปีใหม่เปิดมาโอ้โหดีใจยังเลยของน้องแป้งรอด1ตัวนะฮะคือถ้ามัน defect มันก็ออกงานมันก็จบงานส่งงานให้ user ไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> นอนน้อยนะครับคัดจมูกเจ็บคอ นะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างจากชุดที่มัน defect ของตัวโลกิของน้องเอ็มมันนะ ฮะก็คือมัน defect คือ ระบบองค์กรเนี่ยจะเป็นองค์กรบริษัทอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้มันมีเครื่องมือทันสมัยมีระบบอะไรเทคโนโลยีระดับสูงสุดในตลาดปัจจุบันแต่ถ้าคุณไปทำงานคุณมีบุคลากรทำงานแล้วเขาทำงานให้คุณแบบผิดพลาด เนี่ยคุณดูดิ ตัวเรือนเนี่ยเป็นตัวเรือนใหม่ๆตัวเรือนใหม่ๆแต่เสร็จแล้วไปขัดอะไรของเขาเนี่ยผมงง นะฮะ นะอันนี้ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ไม่เท่าไหร่คุณสังเกตอันนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหมุนสกรูก่อนสกรูหลุด นี่จะส่งงานไปแก้นะครับ คือมันการที่นาฬิกาหนึ่งเรือนเอาไปทำการ PVD ชุบเนี่ย แล้วเสร็จแล้วมันมีชิ้นส่วนที่มันเกิดอาการผิดพลาด เนี่ย คุณดูดิครับ มันเกิดรอยอย่างนี้ขึ้นมาแล้วอย่างนี้ผมจะส่งยังไงผมส่งงานไม่ได้ นะครับนาฬิกาไปเอาไปใหม่ๆเสร็จแล้วไปทำกลับมาอย่างนี้ คือถ้ามันไม่ได้น่าเกลียดจน เนี่ยคุณดูดิครับ มันมีรอยลวดขวางเห็นนะ ตัวแปรมันมาจากอุปกรณ์เขาไม่ครบไหมอุปกรณ์เขาครบครับแต่ปัญหาคือบุคลากรเขาไม่ดี บุคลากรเขาทำงานช่วย ทำงานไม่เคลียร์ผิว นะครับหรือบางทีการร้อยลวด เข้าห้องอบเนี่ยแล้วเอาตัวชิ้นลวดไปบังชิ้นงาน แล้วเสร็จแล้วมันก็เกิดอาการอย่างนี้ อันนี้ยังไม่เยอะ ไอ้ที่เยอะนี่อันนี้เลย ให้ดู นะฮะ เขาชุบด้วยทองแล้วเป็นทองคำจริงๆนะ ที่ชุบมาเนี่ยเป็นทองคำจริงๆทีเนี้ยเมื่อมีบุคลากรหรือมีลูกน้องที่แบบทำงานแบบเนี้ย มันนอกจากที่จะต้องเสียเวลามาทำ2รอบต้องเสียเวลาต้องมานั่งแก้งานมีความเสี่ยงกับตัวชิ้นงาน ปัญหาคือเพิ่มต้นทุน นึกภาพออกไหม ระบบองค์กรนี่สำคัญนะครับการที่บุคลากรแล้วทำงานแบบคุณเช้าชามเย็นชามไม่ใส่ใจคุณดูดิ นะฮะ การที่มันมีติด defect แค่นี้ก็คือมันต้องล้างทิ้งก็คือเนื้อทองที่ยิงเข้าไปแล้วต้องล้างทิ้งออกล้างทิ้งออกแล้วก็ไปแก้ใหม่ เอากลับไปแก้ใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อจะเอายิงทองเอามาใหม่ให้มันสมบูรณ์ นะฮะขั้นตอนการชุบ PVD มันเป็น ระบบการชุบ PVD รูปแบบนี้มันมีความแข็งแรงสูงกว่าชุบแบบน้ำเขาเรียกชุบแบบความร้อนการชุบแบบความร้อนเนี่ยมันมีต้นทุนสูงมากแล้วก็การทำห้องอบ การทำห้องชุบ PVD ลงทุนสูงมากเป็น10ล้านนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะเป็น10ล้านแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีทำแบบนี้มีอยู่ไม่กี่เจ้า แล้วก็หลายๆเจ้าเนี่ยงานที่มันเป็นลักษณะว่ายิบย่อยยิบย่อยอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ยุ่ง พอดีผมไปเจอพี่คนหนึ่งเนี่ยเขามาสนิทกับผมด้วยเงื่อนไขเขาเป็น FC ที่ช่อง เขาเป็น FC ที่ช่องแล้วก็บังเอิญไปคุยกันแล้วคุยกันถูกคอเป็นรุ่นไล่ๆกันคือเขาเป็นรุ่นน้องผม5ปีนะฮะแล้วทีนี้ก็คุยกันสนิท พี่คนนี้ก็เป็นคนโอเคเลยนิสัยก็โอเคเลยแต่ปัญหาคือ โรงงานที่ส่งงานไปทำเนี่ย ไอตัวหัวหน้างานอะ ไม่ค่อย work ผมบอกให้เลยคือคำพูดมันเยอะแต่ความพยายามแม่งน้อย นึกภาพออกปะไอคนประเภทนี้มันเยอะนะระวังด้วย นะฮะคุณมาพูดอะไรเยอะแยะว่าอู่เครื่องอบเครื่องล้างอุลตราโซนิกคุณเป็นเครื่องระดับใหญ่มันไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องหรอกฮะปัญหาที่มัน defect เนี่ยมันมาจากคน นะฮะแล้วเสร็จแล้วเวลาส่งงานเสร็จก็ห่อมาห่อฟอยล์ห่อ bubble มาอย่างดี ห่อ bubble มาอย่างดีแล้วเสร็จแล้วยังไงอะนะผมต้องตั้งคำถามนิดนึงว่าก่อนคุณห่อเนี่ยคุณไม่เห็นแผลเหรอ คุณเห็นแผลแต่คุณก็ยังห่อมาก็คือหลับหูหลับตาส่งมาอย่างนั้นนะฮะสุดท้ายแล้วคุณจะแกล้งมองไม่เห็น ลูกค้าเขาไปตรวจเจอเขาเห็นเขาต้องส่งไปแก้ แกที่ตอนที่คุณตรวจเจอตอนที่คุณ QC งานก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยคุณเจอปัญหาคุณเอาไปแก้เลย คุณไม่ใช่มาหลับหูหลับตาห่อเสร็จแล้วมาส่งมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ นะฮะมันดูแล้วมันผิดรูปแบบไปนิดนึงนะฮะ ก็รู้ๆอยู่มันลักษณะอย่างนี้มันก็เราก็ทำความเข้าใจกันเองได้นะว่าคิดอะไรนะก็คือแบบไม่สนไม่รู้ไม่ชี้อะไรเงี้ยนะก็ส่งมาเฉยๆอย่างเงี้ยนะปวดหัวเลย แล้วส่งมาอย่างเงี้ยงานมันออกไม่ได้ ส่งมาอย่างงี้งานมันออกไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมกลับไปเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้จะมาบ่นอย่างงุ้นอย่างงี้พอจะแก้งานมีปัญหาอุ๊ยผมไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยโหแบบเนี้ยไอ้บุคลากรประเภทเงี้ยผมบอกคุณเลยเป็นผมเป็นเจ้าของบริษัทผมไล่แม่งออก ผมไล่แม่งออกเลยไม่ต้องทำหรอกนะ คือคำพูดเยอะแต่ความพยายามแม่งน้อย คำพูดแบบปากอะประมาณแบบว่า skill แม่งเบอร์10เลยคำพูดแต่เวลาทำแม่ง skill แม่งเป็นศูนย์อะความพยายามแม่งไม่มี คนประเภทนี้แม่งโคตรน่าเบื่อเลย นะฮะ อย่าให้ผมต้องพูดเลย นะฮะให้ผมด่านี่ด่าเสียนะผมแม่งยิ่งปากจะจัดอยู่ นะครับแป๊บหนึ่งนะ วันนี้มีงาน ตัวของเล่นตัวใหม่ของปี 2025 นะครับ มันเป็นตัวที่ เป็นอันนี้มันเป็นงานที่ custom ตัวเรือนเต็มระบบ ก็คือเป็นการ ทางนู้นเขาแจ้งมาว่ามันเป็นหุ้มทองขาว ซึ่งผมยังไม่ค่อยเข้าใจความหมายของคำว่าหุ้มในรูปแบบปัจจุบันว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรที่มันจะหุ้มแบบนี้นะฮะแต่ผมได้ยินคำนี้มา2รอบแล้ว ก็คือเป็นการหุ้มทับเนื้อทังสเตนมา ซึ่งตัวเรือนน้ำหนักเยอะมากเนี่ย จับขึ้นมาเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเลยมันนี่มันแท้ชัดๆนะน้ำหนักมันเต็มเลย น้ำหนักมันมาเต็มมากนะฮะเดี๋ยวอันเราผมพูดลอยๆอย่างเงี้ยผมจับอยู่ในมือเนี่ยคุณจะไม่เห็นน้ำหนัก เดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะฮะตัวนี้ก็คือแอดมินตัวตึงกลุ่ม AWT แกเป็นตัวเล่นจริงก็คือแบบ แกเล่น แกกล้าเล่น แกกล้าซื้อเล่นโมเดลกันนี่ปกติหมื่นสองหมื่นนี่น้องหลายๆท่านนี่คิดแล้วคิดอีกนะแต่คนนี้เล่นหลักแสนครับ เล่นหลักแสนแล้วก็เล่นทุกตัวจริงๆนะฮะผมเอ่ยชื่อพี่ได้ไหมเนี่ยผมก็อยากเอ่ยชื่อพี่มาก จะเป็นเกียรติมากเลยได้เอ่ยชื่อพี่เขานะฮะ ก่อนหน้านี้เคยเอ่ยตอนนี้เราจะไม่เอ่ยชื่อใคร <laughs> พี่แกนี่แม่งสายโหดจริง นะ แอดมินตัวตึงกลุ่ม AWT แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะเอาตัวทองเทียบให้ดู นะฮะ ทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้มีความพร้อมอะไรเลยของก็ไม่ได้หยิบ ต้องเดินมาหยิบในตู้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเอาน้ำหนักตัวใกล้ๆกันใกล้ๆกันเอาน้ำหนักตัวใกล้ๆกันมาเทียบน้ำหนักให้ดูนะครับ ก็คือเป็น ก็คือมีตัวเรือนแล้วก็มีบานพับ แล้วก็เป็นร่าง full gold เช่นเดียวกับเจ้าตัวที่เป็นตัว custom นะฮะก็คือเป็นน้ำหนักเดียวกัน Daytona ด้วยกันเห็นไหมฮะคุณมองในมือคุณก็จะเห็นคุณมองในภาพนี้คุณก็จะเห็นเลยว่ามัน มีขนาดตัวที่เท่ากันนะฮะ มีน้ำหนักตัวเท่ากัน ความหนาก็ เหมือนเจ้าตัว custom มันจะหนากว่านิดนึง มันจะหนาด้วยเงื่อนไขมันเป็นกระจกยกสูง แต่ปัญหาคือพี่แกยกสูงมาแล้วมัน จากสำนักกัปตันอเมริกานี่เขายกสูงมาแบบ gadget ทะลุขึ้นมาด้วย นะนี่ตัวที่สองละเมื่อวานนี้ก็ตัวของพี่พีคนหนึ่ง นะฮะ ยกสูงอย่าให้ตัว gadget มันลอยขึ้นมานะครับ มันดูตลก นะฮะไปหาเหลี่ยมทำใหม่นะ ฮะยกสูงแบบนี้ไม่ใช่นะ พี่กัปตันอเมริกานะ อันนี้ไอรอนแมนก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยเลย อย่าให้ gadget มันล้นขึ้นมานะครับ ล้นขอบมันอย่างนี้ไม่ได้ ล้นขอบขึ้นมาเนี่ยเอากล้องส่องมันเห็นตัวฐาน gadget เนี่ย เห็นปะ นะฮะอย่าล้นนะฮะหาเหลี่ยมเอา แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มี <coughs> ก็จะเป็นเคส gadget อย่างเงี้ยที่ยกสูงมาแล้วมันลอยจนสูงมาก ตัวนี้ที่มองตรงนี้ไม่ต้องวัดก็รู้สึกเลยว่ามันหนา เดี๋ยวพี่จะวัดให้น้องดูตรงนี้นะ เดี๋ยวน้องจะหาว่าพี่มั่ว นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ที่เรารู้สึกว่ามันหนา พี่ก็เลยวัดตรง พี่พีทเนี่ย 13.0 ไม่หนาเหรอ พี่ก็ไม่ได้ไปสตรอเบอรี่อะไรพี่ก็พูดเรื่องจริงตัวเมื่อวานวัดได้ 13.1 ด้วย 13.1 หรือ 13.2 อ่ะแล้วเมื่อวานนี้ตัวเมื่อวานนี้แก๊สไอตัวกระจกอ่ะ ช่างน้องกัปตันนะครับมันวางกระจกเอียง มันวางกระจกเอียงมา ตอนแรกพี่ไม่ได้สังเกตพี่แต่เขาทักให้ดู พี่ก็ทักให้ดูพี่ก็ดูนะฮะฝั่งหนึ่ง 13.3 อีกฝั่งหนึ่ง 13.1 นะฮะก็คือ gasket มันเอียงมาแล้วก็กดมาอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งลูกค้ามานะครับ คือพี่วัดเห็นยังไงพี่ก็แจ้งไปตามนั้นงานโดยรวมคือโอเค ราคาที่ออกเข้ามาคือถูก ราคาที่ออกพี่เข้ามาคือถูกพี่ก็บอกเขาอยู่ว่าราคานี้แม่งโคตรถูก ได้มาราคานี้ถูกชิบหายจะมาบ่นไม่น่าบ่น นะลงทุนเองนิดนึงก็ไม่น่าเป็นไร นะ ก็เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะ ชั่งน้ำหนักให้ดูว่าเนี่ย เวลาผมจับในมือเนี่ยคุณจะไม่เห็นว่าน้ำหนักมันต่างเดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่ามันต่างยังไง โดยธรรมชาติของร่าง full gold ของ Rolex Daytona ในตระกูล Daytona หรือจะเป็นตระกูลอะไรแล้วแต่ที่มันเป็นร่าง full gold น้ำหนักมันจะเยอะ น้ำหนักมันจะเยอะใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาอะไรลองหน่อยนะ ก็พอดีนึกขึ้นได้ว่าแอดมินเราเขาฝากไว้ให้ทำคอนเทนต์ตัวนี้ว่าร่างมันสวยมากหน้า Marble of Pearl Marble of Pearl แล้วก็เพชรทุกตัวนี้สแกนขึ้นเลย สแกนขึ้นเพชรจริงๆเลย นะฮะก็คือลงทุนสูงมากต้นทุนมาตัวแสนกว่านะครับ เล่นไปเล่นมาเล่นเล่นเล่นมันเริ่มจะไม่เล่นแล้วมันเริ่มจะเล่นจริงจังเกินไป <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตวางผ้านะ ป้องกันตัวเรือนเป็นรอย บางทีผมก็งานเยอะๆผมก็ไม่ค่อยมีอารมณ์จะทำคอนเทนต์เท่าไหร่ อ่ะศูนย์แล้วเนาะ อ่ะดูในร่างที่เป็นเนื้อชุบปกติที่มันไม่ใช่ตัวเรือนที่เป็น custom นะ แต่พูดถึงว่าไอ้ตัวเรือนที่มันหนักมันเบาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีผลเวลาเราใส่ในมือเพราะว่า น้ำหนักมันอยู่ในมือเรา คนที่มองของในมือเราเขาไม่เห็นน้ำหนักก็เหมือนกับคุณมองในผ่านคลิปคุณเห็นไหมน้ำหนักมันไม่มี ตัวแปรของการที่จะมาซีเรียสเรื่องน้ำหนักก็คือเผื่อ พรรคพวกขอถอดดูเลย นะขอถอดดูแล้วเราห่วงว่าเฮ้ยเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเราใส่ replica เขาจะรู้หรือเปล่าว่าเราใส่ตัวโคนอะไรเงี้ยซึ่งสมัยนี้ตัวโคนเนี่ยวันบางทีมันมองด้วยตามองไม่ออกเลยนะฮะยิ่งอย่างเป็นเข็มใน New Gen 2025 เนี่ยหมดเข็มมันมาแบบแท้เลยก็คือมันมีความชัดเจนมันมีความเหมือนคมกริบสัดส่วน1 1 1 1ยันกิมมิคชิ้นส่วนรายละเอียดเล็กๆอ่ะมันเป็น1 1ทั้งหมดเลยนะฮะ เห็นนะ109นะครับตัวเต็มเหมือนกันสาย Oyster Rubber เช่นเดียวกันอันนี้109กรัม นะครับผมยกขึ้น นะครับดู เห็นปะ น้ำหนักขึ้นมาแบบ ก็นี่รถถังอันนี้ไม้ไทสัน หรือเปล่าเทียบประมาณนี้นี่รถถังนี่ไม้ไทสันก็คือคนละเวทกันเลย นะฮะ แต่ว่าแท้มันน้ำหนักมันมากกว่านี้ไหมผมไม่รู้เพราะว่าตัวแท้ตัวนี้ผมไม่เคยจับนะฮะแต่ว่าจากการทำน้ำหนักมาอย่างเงี้ยก็ถือว่าน้ำหนักมาดีมากๆ155 109ต่างกันอยู่40กว่า ต่างกันอยู่40กว่ากรัม40กว่ากรัมนี่คือทอง3บาทนะ ก็น้ำหนักแค่ไหนคุณก็ไปนึกถึงทอง3บาทนะครับ40กว่ากรัม45กรัมทีนี้เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับว่าตัวนี้มัน เป็นเรือน custom จากสำนักกัปตันนะครับสำนักกัปตันแกเป็นคนสร้างมาแล้วก็แกไปเอามาจากโรงงานไหนก็ไม่รู้ ก็เป็นโน้ตฮาวเขานะครับเราถามเขาก็คงไม่ได้บอกอยู่แล้ว เขาเจาะตลาดเก่ง นะฮะ ด้วยความรู้ด้านภาษาเขาสามารถสื่อสารภาษาได้ก็เลย เจาะตลาดพวกนี้ได้ง่ายซึ่งตัวผมเองอ่ะภาษาผมไม่เก่งไม่ว่าเวลาผมไม่มี ภาษาผมไม่เก่งไม่ว่าเวลาผมน้อยด้วยผมไม่มีเวลาไปเจาะ นะเช่นนั้นแล้วก็ ต้องพึ่งพาอาศัยกัปตันเขานิดนึงนะฮะในกรณีที่อยากได้ของแปลกๆนะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมจะวัดกระจก sapphire ให้ดูนะ แล้วเมื่อวานตัวของเจ้าพีทตัวของพี่คุณพี่พีทเนี่ย ตัวของคุณพี่พีทน่ะกระจกมันเป็นกระจกคีนนะฮะ ก็จำคาดเคลื่อนก็ไปดูกันใหม่กระจกคืนไปครับไปดูเอง คือพี่ก็เอ่ยตามจริงอะน้องเลยน้องก็รู้จักพี่พี่ก็พูดเรื่องจริงหมดนะฮะ ไม่เคยสตรอเบอรี่อยู่แล้วรู้อยู่ เอาแล้วไง ระบบ ต่อสายตรงเริ่มจะมีปัญหา มันไม่มีปัญหาอะไรมันมีปัญหาเสียงก็เลยตกใจกลัวมันช็อต กระจก sapphire นะครับ กระจก sapphire เต็มระบบนะฮะ ดูเพชร เพชรขึ้นเต็มระบบนะฮะ เกรดดีด้วย นะฮะ เกรดงานมาดีมาก โอ้โหจัดเต็ม นะฮะ ด้านในหน้าปัดคงเช็คไม่ได้นะเพชรเบ้าใหญ่ นะ คงไม่ได้ลื้อมาซนอ๋อแต่เดี๋ยวมันต้องแก้กระจกอยู่แล้ว นี่ก็พี่หุยแกก็ส่งกูก็เอ่ยชื่อจนได้ แกก็ส่งมาให้แก้กระจกนะกระจกมันดูแบบ แกมันล้นแกบ่นมาแกบ่นให้น้องฟังหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวพี่จะแก้ให้เขาเอง ไม่มีปัญหาแล้วครับผมก็เป็นช่างสามัญประจำบ้านของหลายๆท่านอยู่แล้ว นะฮะ ก็ถือว่างานมาดีเลย แล้วก็หน้า Marble of Pearl สวยงามมากๆ สวยไหม หน้านี้โคตรหล่อ นะครับ จะถามว่าผมกล้าใส่ไหม ผมต้องบอกว่าผมไม่กล้านะ มันดูรวยอ่ะ มันดูรวยเกินไป หน้าตาผมมันใส่พวกนี้ไม่ได้ หน้าผมมันออกแนว dark ๆผมใส่พวกนี้ไม่ได้ ผมจะไม่ค่อยเป็นแนวป๋าเลย ตั้งแต่โตมานี่เป็นแนวป๋าไม่เป็นเลย นะครับ จะมีหรือจะมาจนเนี่ยผม character ป๋านี่ผมไม่เคยเดินจากบ้านเลยนะ วันๆผมรองเท้าแตะขาสั้นอะ ชีวิตผมมีแค่นี้จริงๆ user หลายๆท่านมาที่บ้านเขาก็จะรู้ ผมเป็นคนใช้ชีวิตแบบค่อนข้างจะติดดิน แล้วก็ผมไม่ค่อยได้สน โดย story ส่วนตัวเป็นคนไม่สนพวกแบรนด์เนมด้วยซ้ำ นะฮะแต่ว่าตรงกันข้ามกับผู้ลูกค้าผม user ผมหลายๆท่านเนี่ยแกจะเป็นพวกเนี้ยบ ก็จะเป็นพวกแบบแนวเนี้ยบแบบใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้า ใส่เสื้อผ้ารองเท้าประมาณแบรนด์เนมก็จะเป็นลูกค้าผมก็คือเขาไม่รังเกียจผมผมก็ดีใจแล้วนะฮะคือโดยส่วนตัวผมเป็นคนบ้านๆจริงทำงานผมก็โพกผ้าตลอด หลายๆท่านที่รู้จักตัวตนผมจริงๆเขาจะรู้ว่าผมเป็นแนวเนี้ยผมไม่ได้หรูหราอะไร แล้วก็ผมก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆเลยบ้านผมก็รกด้วยนะฮะหลายๆท่านที่มานั่งคุยกันก็รู้อยู่ว่าบ้านผมรก ผมก็จะเลี้ยงแมว แล้วก็มีอยู่แบบประชาชนสามัญชนทั่วไป นะฮะตัวนี้จะเป็นรูปแบบสันกระจกตัวนี้สวย สันกระจกตัวนี้มาดี แต่ถามว่ามันหักมุมเยอะเกินไปไหมมันหักมุมประมาณ BT มันหักมุมมาประมาณ BT กระจกสวยไหมกระจกสวย กระจกเนื้องานดีมากนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวต้องปรับ gadget กันนิดนึง แล้วก็ตอนนี้ระยะความหนามันก็เกิน พี่จะวัดให้ดูอีกทีนะน้อง พี่ก็ไม่ได้ fake สตรอเบอรี่นะ มันหนาเกิน นะครับ ถ้ามันเป็นร่าง full gold จากที่เข้าใจน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 12 12 5 นะ แต่ถ้ามันเป็นร่างแพนด้าอยู่ประมาณ 12 2 นะครับ จากที่รู้ข้อมูล gen มานะ จะประมาณนี้ นะครับ ก็ตามนี้เนาะ ก็แวะมาทักเฉยๆ เดี๋ยวขอทำงานต่อเพราะว่าต้องตรวจงานชุบ นะ เพราะว่าตอนก่อนปีใหม่ตรวจไป3ตัวแล้วเจอ defect หมดทั้ง3ชุดแม่งโคตรเซ็งอะนะ ตอนนี้ก็เริ่มทำใจได้แล้วก็หันมาตรวจกันต่อ หันมาตรวจกันต่อจะได้ออกงานคืนให้ user ไปเขาก็นั่งรอกันอยู่ นะครับ หลายๆท่านก็นั่งรอกันอยู่ก็ จะพยายามจบงานให้ เพราะว่ามันจำเป็นต้องตรวจแล้วมันมีงานมาเติมเพิ่มด้วยเดี๋ยวมันต้องไปทำใหม่ นะครับ มีงานมาเติมไปทำใหม่ แล้วก็มีงานที่ต้องไปแก้ defect ก็ต้องส่งชิ้นงานเสียไปแก้ นะครับ ไม่ทำให้ไม่จ่ายตังค์เว้ย ตามนี้นะ แล้วเจอกันใหม่กับตอมวัดไทม์ครับ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับผม